นิยายวายเรื่อง My Mafia Secret Lover มาเฟียคลั่งรักพี่เลี้ยงจำเป็นประพันธ์โดยสมิงภูวรวายวิสานำมาปรับปรุงใหม่ EP 11 พี่อเล็ก ใช่ ถ้าเป็นอเล็กจะยอมฟังใช่ไหมขอร้องละตรงนี้มันอันตรายเกินไปไปกับพี่ดีๆเถอะนะ ความห่วงใย ที่มีต่อคนตัวเล็กตรงหน้ามันทำให้อย่างจงโกหกต่อไปไม่ได้จริง ความจริงแล้วเขาคืออเล็กใช่เขาคือผู้ชายที่พวินพยายามที่จะถามและอยากรู้ความจริง หลังจากที่พวินบอกเลิกเขาโลกนี้ก็เหมือนกับถล่มลงมาเขาพยายามที่จะง้อขอคืนดีแต่กำแพงที่พวินตั้งไว้มันก็ใหญ่ซะเหลือเกินผ่านไปเกือบปีวันนั้นเป็นวันจบการศึกษาของเขาเขาตั้งใจว่าจะขอโทษและอธิบายเรื่องต่างๆให้ฟังแต่กลายเป็นว่าเขาถูกจับ และพาเดินทางมาที่จีน ไม่นานเขาก็ได้ขึ้นเป็นทายาทสืบทอดตำแหน่งมาเฟียของแก๊งไปหู ความจริงแล้วแม่ของเขาคือลูกสาวคนเล็กของหัวหน้าแก๊งรุ่นที่ 11 เพราะแม่หนีออกจากแก๊งกับพ่อมาใช้ชีวิตข้างแต่มัน จะไม่มีการแบบนี้เกิดขึ้นถ้าหัวหน้าแก๊งรุ่นที่ 12 กับครอบครัวไม่ถูกทำร้ายจนตายทั้งหมดตอนนี้คุณตาที่วางมือไปแล้ว เลยต้องกลับมาดูแลแก๊งต่อจนในที่สุดก็สั่งให้คนไปจับเขากลับมาหลังจากนั้นผ่านมาอีกหลายปีเขาก็เริ่มเรียนรู้งานของแก๊งและการเป็นผู้นำของคนนับพันแต่สิ่งที่เขาไม่เคยลืมมาตลอดหลายปีคือคนตรงหน้า ครั้งแรกที่เขาเห็นพวินที่มาพร้อมกับตรินเขาตกใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะช่วงนี้เขาก็ถูกทั้งคนในแก๊งและคนนอกแก๊งจับตาอยู่ ถ้าพี่คือพี่เล็กจริงวินดีใจมากนะครับที่เจอพี่อีกครั้งวินอยากขอโทษและอยากให้พี่เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นพี่น้องที่คุยกันได้ทุกเรื่องแต่ว่าตอนนี้วินอยากไปหาพี่ตริน พี่อเล็กอย่าห้ามวินเลยนะครับ วินขอร้องคำแรกที่พวินบอกว่าอยากกลับมาเป็นเหมือนมันทำให้คนที่ได้ยินแบบอย่างจงรู้สึกดีใจมาก แต่แล้วความฝันเขาก็พังทลายลงกับคำว่าพี่น้องดูท่าทางเขาคงจะมาช้าไปสินะตอนนี้หัวใจของวินมันเป็นของคนอื่นไปแล้วแต่มันอันตราย เพราะมันอันตรายผมถึงอยากไปพวินพยายามที่จะดึงมืออย่างจงออกวินรู้ใช่ไหมว่าคุณตรินเป็นใครรู้ครับแต่ถึงเขาจะเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียเขาก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรเขาบาดเจ็บได้และก็ตายได้วินเป็นห่วงเขาขอร้องช่วยปล่อยวินเถอะ วินจะไปหาคนที่วินรักมือแกร่งที่จับแขนเล็กไว้ค่อยๆคลายออกแม้จะรู้อยู่แล้วว่าความรู้สึกของพวินที่มีต่อตรินมันเป็นแบบไหนแต่พอได้ยิน ออกจากปากแบบนี้มันก็เจ็บอยู่ดีพวินไม่รอช้าพอมือของหยางจงปล่อยออกเขาก็รีบวิ่งออกไปด้านนอกที่เกิดเหตุดูเหมือนว่าแขกในงานเริ่มที่จะทยอยออกไปหมดแล้วเขาพยายามมองหาคนที่ตัวเองรักว่าปลอดภัยดีหรือเปล่าจนในที่สุดก็เห็นอีกฝ่ายเดินกลับเข้ามาในงานพอได้เห็นว่าตรินไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็โล่งใจมากก่อนจะเดินออกไปหาเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าคนร้ายจะถูกจับหมดแล้ว มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเสียงที่ฟังดูน่ายำเกรงดังขึ้นทำให้ทุกคนรีบหันไปมองก่อนจะก้มหัวให้ศิวาหัวหน้าแก๊งคนเก่า พ่อไม่ควรออกมาไม่รู้ว่ายังมีคนของพวกมันหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่าวิน ดูเหมือนว่าความสนใจของตรินจะเปลี่ยนทิศทางทันทีที่เห็นคนรักกำลังเดินออกมาหาตัวเอง เขารีบสาวเท้ายาวเข้าไปหาพวินเพราะกลัวว่ายังจะมีคนร้ายซุ่มอยู่อีก ศิวาพอเห็นความร้อนใจของลูกชายที่แค่เห็นคนรักของตัวเองเขาก็อดถอนหายใจให้ลูกชายไม่ได้มันหลงมีเหมือนใครว่า ออกมาทำไมเผื่อพวกคนร้ายยังอยู่ วินเป็นห่วงพี่ตริน โถพี่ก็เป็นห่วงวินอย่าทำแบบนี้อีกนักตรินดึงพวินมากอดแนบอกตัวเองไว้แน่นไม่สนใจสายตาของลูกน้องที่กำลังมองอยู่เลยแม้แต่น้อยพลากตุบ คนร้ายที่ถูกจับมาได้ถูกโยนอย่างแรงมานอนหมอบราบที่พื้นใกล้เท้าของศิวาท่าทางของมันดูหวาดกลัวเป็นอย่างมาก อาจจะเพราะรู้ดีว่าถ้าถูกจับได้ชีวิตของมันก็คงจบสิ้นแล้วจะกอดกันอีกนานไหมมาจัดการเรื่องนี้ให้มันจบก่อน คำพูดของพ่อคนรักทำให้พวินอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนี ยิ่งเห็นรอยยิ้มล้อเลียนของลูกน้องคนรักแต่ละคนแม้จะอยู่ในสถานการณ์ตรึงเครียดแบบนี้ด้วยยิ่งทำให้เขาอายวี มาดูแลวินน้ำเสียงที่ช่างดูแตกต่างจากเมื่อกี้ทำให้วีอดน้อยใจไม่ได้เป็นลูกน้องมา10 กว่าปีแพ้คนที่มาไม่ถึงปีใช้สีเรามันแค่ของตาย ครับแต่ถึงจะคร่ำครวญยังไงวีก็ได้แต่ตอบรับเจ้านายรักใครเขาก็รักด้วยแหละมึงนะเงยหน้ามองกูสิคนที่นั่งก้มหน้ากับพื้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นตามคำสั่งแววตาของคนที่มีความผิดเต็มไปด้วยความหวาดกลัวใครจ้างพวกมึงมาคัดคืออผลัว ท่าทีลังเลของคนร้ายทำให้ตรินหงุดหงิดมากถีบไปที่ยอดอกอย่างแรงจนล้มไปกองอยู่กับพื้นพวินที่มองเหตุการณ์อยู่ถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากนึกถึงตัวเองสมัยก่อนที่ปากดีใส่ตรินดีนะตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เกือบไปหายมบาลเร็วกว่ากำหนดแล้วเราตอบคือ ผมได้ยินอีกคนเรียกชื่อเขาว่านบครับคำตอบที่ออกจากปากคนร้ายไม่ค่อยต่างจากที่ตรินคิดเท่าไหร่ ลากมันออกไปจัดการ ตรินหลังกลับไปมองพ่อที่ยืนนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาหลังจากที่ได้ยินในใจของเขาตอนนี้อยากจะรู้มากเลยว่าพ่อจะทำยังไงต่อในเมื่อได้ยินเรื่องนี้กับหูตัวเองครับไว้ชีวิตด้วย ไว้ชีวิตผมด้วยครับไม่มีความปราณีเลยแม้แต่น้อยร่างชายคนร้ายถูกลากไปกับพื้นจนถลอกไปทั่วทั้งร่างแต่ก็ไม่มีความสงสารจากคนในเหตุการณ์เลยเช่นเดียวกับคนอื่นที่เข้าร่วมกลุ่มคนร้ายอาจจะไม่เหลือแม้กระทั่งลมหายใจ พ่อจะให้ผมจัดการหรือพ่อจะจัดการเองศิวามองหน้าลูกชายคนโตดูเหมือนว่าตรินกำลังกดดันเขาทางอ้อมสินะเพราะต่อหน้าคนมากมายขณะนี้เขายังปล่อยลูกชายที่ก่อเหตุ ให้ลอยนวลไปไม่ว่าจะในแก๊งหรือในบริษัทคงจะไม่มีใครยำเกรงเขาอีกต่อไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง หวังว่าพ่อจะไม่เข้าข้างลูกชายนะครับ วินเรากลับกันเถอะป่านนี้เทลคงรอเราแย่แล้ว ตรินทิ้งท้ายเตือนผู้เป็นพ่อก่อนจะเดินไปโอบเอวคนรักแล้ว พากันเดินออกไปศิวาได้แต่ถอนหายใจยาวแล้วมองตามลูกชายตรินคงคิดว่าเขาจะเข้าข้างนพสิทธิ์นะจริงสิลูกชายคนนี้จะคิดแบบนั้นก็ไม่แปลกระหว่างที่ตรินกับภวินกำลังจะเดินกลับรถก็มีสายตาสองคู่มองตามโดยหนึ่งคู่เต็มไปด้วยความทวินหาและอาลัยอาวรณ์ ส่วนอีกคู่เต็มไปด้วยความแค้นเคืองและความเกลียดชังไอ้วินถ้ามึงตายทุกอย่างก็จบทำไมมึงไม่ถูกยิงให้ตายตายไปซัก สายตาคนที่มองภวินด้วยความโกรธแค้น กำปืนที่ตัวเองหยิบมาจากพื้นกำไว้แน่นแล้วเดินตามไปเงียบพอได้จังหวะเขาก็เล็งปืนไปที่คนที่ตัวเองต้องการให้ตายทันปัง เสียงปืนดังหนึ่งนัดดังขึ้นอีกครั้งก่อนร่างที่ถูกยิงจะทรุดลงกับพื้นเลือดสีแดงสดไหลเต็มไปหมดโรงพยาบาลจีชีเมื่อไหร่จะตื่นขึ้นมาสักทีครับผมกับเทลรอพี่นานแล้วนะ เสียงสั่นเครือของคนที่นั่งอยู่ข้างชายที่กำลังหลับไหลพูดด้วยความเศร้าสร้อยปีวิ่งค้าบอทามไม่ป่องนางจางเทลที่ได้แต่สงสัยหลายวันมานี้เด็กชายพยายามที่จะคุยกับพ่อแต่พ่อก็ไม่ยอมตอบเขาเลยพอถามพี่วินหรือคุณปู่ก็มีแต่คนตอบว่าพ่อกำลังหลับเพราะอย่างนั้นเด็กชายเลยคิดว่าพ่อหลับจริงๆเดี๋ยวคุณพ่อก็ตื่นครับ เหมือนนิทานเจ้าหญิงนิทราไงพอได้รับจุมพิษจากเจ้าชายก็จะตื่นขึ้นภวินไม่อยากให้เทลคิดมากเลยเล่าไปแบบนั้น ต้องนึกย้อนกลับไปเมื่อ3 วันก่อนหน้าวินกลัวหรือเปล่าครับไม่เลยวินรู้ว่ายังไงพี่ตรินก็ไม่กล้าให้วินตายหรอกเพราะกลัวว่าวินจะมาหลอกผีใช่ไหม ถ้าผีจะหลอกขนาดนี้พี่ก็ยอมให้หลอก เชิญครับตรินเปิดประตูรถออกเพื่อที่จะให้ภวินเดินเข้าไปแต่ดูเหมือนว่า เขาจะสังเกตเห็นคนที่กำลังเล็งปืนมาทางพวกเขาผ่านกระจกรถก่อนปลายกระบอกปืนเล็งไปทางที่คนรักเขาอย่างเห็นได้ชัดนั่นเลยทำให้เขาเอาตัวเองบังภวินไว้วินระวังปังลูกกระสุนฝังเข้าไปกลางแผ่นหลังกว่าอย่างแรงทำให้ร่างของตรินทรุดลงกับพื้นก่อนที่จะนอนราบลงไปพี่ตรินแมวเอ้ยพวกมึงตามจับมันให้ได้ จับเป็นไม่ได้ก็จับตายมันซะวีตะคอกอย่างโกรธและเดือดดาลก่อนจะรีบประคองเจ้านายเข้าไปในรถโดยมีคนรักของเจ้านายเดินตามไปติดๆพี่ตรินได้ยินวินใหม่พี่ตรินภวินเรียกตรินตลอดทางพอมาถึงโรงพยาบาลตริน ก็ถูกนำส่งห้องฉุกเฉิน ทันทีผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงหมอ ก็ออกมาและบอกว่าดีที่กระสุนปืนไม่ถูกอวัยวะสำคัญตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วไม่นานตริน ก็ถูกย้ายออกมานอนพักที่ห้องพิเศษ และคนที่ยิงปืนวันนั้น ก็ถูกจับได้เขาไม่คิดเลยว่าคนที่ทำเรื่องนี้จะเป็นสรันเพียงเพราะข้อมูลการจ้างวานฆ่าเขา ที่ตรินส่งไปให้พ่อของเขามันทำให้สองแม่ลูกถูกไล่ออกจากบ้านเพราะพ่อของเขาใจดียังอยากให้โอกาสทั้งสองคนเขาที่เป็นผู้เสียหายถูกพ่อขอร้องเลยยอมไม่แจ้งตำรวจเพราะคิดว่าทั้งสองคนอาจจะกลับตัวได้แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าคนพวกนั้นนอกจากจะไม่รับโอกาสที่ยื่นให้แล้วยังแว้งกัดเขาอีกทำตามที่คุณวีเห็นสมควรเลยครับสำหรับผมแค่อย่าเห็นหน้ามันอีกก็พอเสียงราบเรียบที่ตอบกลับหลังจากที่จับคนร้ายได้แล้วจะให้ทำยังไงมันทำให้วีรู้ว่าคนรักของเจ้านายคนนี้ไม่ใช่คนอ่อนแอเลยสักนิด วีรับคำสั่งเสร็จก็ไปจัดการเรื่องนี้ทันทีแต่ดูเหมือนจะช้าไปเพราะพ่อของคนที่ถูกยิงได้จัดการแก้แค้นแทนลูกชายแล้ว ส่วนแม่เลี้ยงของเขาก็เป็นบ้าที่หลังจากที่รู้ข่าวว่าพบศพของลูกชายตัวเองถ้าคนพวกนี้ยอมปล่อยวางแต่แรกก็ได้อยู่ด้วยกันแบบสงบสุขแล้วแท้ๆงานปีวิงก็จุบปอ ฮ่าฮ่าพี่เป็นผู้ชายไม่ใช่เจ้าหญิงแสนสวยสักหน่อย ถึงจะทุกข์ใจแต่ภวินก็อดที่จะขำคนตัวเล็กไม่ได้แต่ปีวิงจ่วย พ่อก็ว่าพี่วินลูกสวยแค่แค่ภวินรีบหันไปหาเสียงทุ้มที่ดังออกมาจากคนที่เขากำลังคิดว่าหลับอยู่บนเตียง ทันทีที่สบตากันหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นก่อนจะแปลเปลี่ยนมาเป็นดีใจจนน้ำตาไหล พี่วินฟื้นแล้วเทลคุณพ่อตื่นแล้วครับภวินพยายามที่จะบังคับเสียงไม่ให้สั่นเครือ เย้ปอครับปอตึงแย้วโอ้ย พอเห็นว่าพ่อของตัวเองตื่นขึ้นมาเทลก็กระโดดขึ้นไปบนเตียงหวังว่าจะสวมกอดแต่ด้วยความไม่รู้ว่าพ่อบาดเจ็บเลยใส่ เต็มแรงทำเอาตรินปวดแผลไปหมดเทลไม่ทำแบบนั้นครับคุณพ่อเจ็บอยู่ครับเทลยอมลงมาดีแต่แววตาก็ยังเต็มไปด้วยความคิดถึงตรินพอเห็นแบบนั้นก็ยกมือขึ้นลูบหัวลูกชายเบาๆ เทลมานอนข้างพ่อดีไหม ขาบกบพวินยิ้มไม่ได้เขาอุ้มเทลขึ้นไปนอนบนเตียงข้างพ่อที่นอนป่วย เดี๋ยววินไปตามหมอมาดูอาการก่อนนะครับพี่ตรินอยู่กับเทลก่อนนะ ได้ครับ ปอข้าปอหยับนางมากเยยเจียวคิดถึง พ่อก็คิดถึงเทลครับ เสียงพูดคุยที่ดังตามหลังมาทำให้พวินอดยิ้มไม่ได้ไม่นานหมอที่ดูแลไข้ของตรินก็เข้ามาดูอาการดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรพักฟื้นอีกสัก2 วันก็คงจะหาย ถูกยิงแค่นี้สลบไป3 วันยังฝึกมาไม่พอจริงๆคนนะครับไม่ใช่มนุษย์เหล็กถูกยิงจะเดินได้ทันมีเลยคำพูดนี้ไม่ใช่ของลูกชายเขาแต่เป็นของคนรักลูกชายศิวาปลายตามองชายหนุ่มที่ดูเหมือน จะโกรธกับคำพูดของตัวเองที่ว่าลูกชายอยู่ไม่น้อยดูท่าทางขึงขังไม่เกรงกลัวแม้จะรู้ว่าเบื้องหลังตัวเองเป็นยังไงเขาก็อดที่จะขำไม่ได้คนแบบนี้แหละที่จะมาปราบพยศ ไอ้ลูกชายตัวแสบของเขาได้หึปกป้องกันเก่งแล้ว พอถามบอกไม่ใช่แฟนพวินหน้าแดงระเรื่อขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดแขวะจากคนรักตาแก่คนนี้ตั้งใจจะหาเรื่องเขาใช่ไหม ปอข้าแฟนคืออายาเยอแฟนคือเจ้าชายกับเจ้าหญิงที่จูบกันในนิทานอย่างลูกเพียงแค่คำพูดที่หลุดออกจากปากตรินพวินก็รู้เลยว่าอีกฝ่ายฟื้นนานแล้วแต่ไม่ยอมบอกเขากับเทลงานปีวิงเปงเจ้าหญิงของปอ ฮ่าฮ่าเข้าใจเปรียบเทียบนะไอ้ลูกชาย เทลออกไปซื้อผลไม้มาให้พ่อกับปู่ดีไหมเดี๋ยวให้พี่วินหลานกับพ่ออยู่คุยกันก่อน ครับ ศิวารู้ดีว่าตอนนี้ทั้งสองคนคงมีเรื่องคุยกันมากมายดีไม่ดีหลังจากที่ลูกชายออกจากโรงพยาบาลเขาอาจจะได้จัดงานแต่งงานให้ลูกอีกครั้งก็ได้พี่ตรินตื่นนานแล้วใช่หรือเปล่าครับแล้วทำไมไม่บอกปล่อยให้ผมกับเทลเป็นห่วงพี่แค่ตื่นมาตอนที่ได้ยินว่าเจ้าหญิงนิทรากับเจ้าชายเองถ้าตอนนั้นวินจูบพี่งั้นก็ต้องเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม ตรินพูดอย่างขำขัน ไม่ต้องมาหัวเราะเลยนะครับ ฮ่าฮ่าโอเคพี่ไม่ขำแล้ว วินรู้ไหมตอนที่พี่เห็นวินจะถูกทำร้ายพี่กลัวมากแค่ไหน เพราะงั้นถึงได้เอาตัวมาบังไว้งั้นเหรอครับใช่แต่นาทีที่รู้ว่าตัวเองจะตายแล้วไม่ได้เจอวินกับเทลอีกพี่กลัวมากกว่า กลัวว่าถ้าตายแล้ววินกับเทลเจอคนมารังแกใครจะคอยปกป้องดูแลอีกอย่างที่กลัวที่สุดคือกลัววินจะไปเจอคนอื่นแล้วลืมพี่ ถ้าพี่ตรินตายวินก็หาคนอื่นจริงแหละ เพราะงั้นแต่งงานกับพี่นะครับถึงมันอาจจะเร็วไปแต่พี่อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับวินวินล่ะจะยอมรับคำขอของพี่หรือเปล่าคำขอแต่งงานแม้มันจะไม่ได้สวยหรูหรือมีแหวนราคาแพงแต่แค่คำพูดของตรินมันก็ทำให้เขามีความสุขมากแล้ว รับครับวินจะแต่งงานกับพี่ตรินพวินโผล่สวมกอดชายคนรักไม่รู้หรอกนะว่า หลังจากนี้มันจะมีความอยากลำบากอะไรอีกหรือเปล่า แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้และยืนเคียงข้างผู้ชายคนนี้ใครจะไปคิดล่ะว่าคนที่ไม่ถูกชะตาด้วยในตอนแรกจะกลายมาเป็นคนที่ครอบครองหัวใจของเขาทั้งหมด วินรักพี่ตรินนะครับพี่ก็รักวินครับต่อจากนี้ไปพี่จะดูแลวินกับเทลให้ดีอีกอย่างเรามีลูกด้วยกันสัก5 คนดีไหมพี่ว่าดีนะ วินไม่ใช่แม่หมูหรือเครื่องปั้มลูกนะพวินเงยหน้ามองตรินก่อนจะยิ้มออกมา ปอกับปีวิ่งจี้จงเจียวกอดช่วยครับ เสียงของเด็กชายที่วิ่งมาทำให้ทั้งสองคนหัวเราะพวินอุ้มเทลขึ้นมานั่งบนเตียงก่อนที่จะกอดกันอย่างมีความสุข ศิวาที่ยืนมองอยู่ตรงประตูก็อดยิ้มไม่ได้ เขาหวังว่าคราวนี้ลูกชายของเขาจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคนอื่น ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขคนเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องแบบเขาขอแค่นั้นพอ จบบริบูรณ์ตอนพิเศษแก๊งแก๊งแก๊งเสียงระฆังดังก้องกังวานภายในโบสถ์บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น และยินดีกับคู่แต่งงานใหม่ ชายหนุ่มทั้งสองคนที่กำลังเดินมาที่แท่นพิธีในชุดสีขาวสะอาดตาเดินมาด้วยความสง่างาม เพราะเป็นความประสงค์ของพวกเขาทั้งสองคนที่จะแต่งงาน ให้ประสานมือขวาและประกาศความยินยอมของทั้งคู่ต่อหน้าพระองค์ และศาสนิกชนของพระองค์และเอ่ยคำสัตย์ต่อหน้าพระองค์และทุกคน ชายหนุ่มทั้งสองคนทำตามที่บาทหลวงผู้ทำพิธีกล่าวอย่างผมนายเตชนัทอธิบดีธนกูลขอรับคุณพวินเป็นคู่ชีวิตของผมผมสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามยากในยามไข้และสบายดีผมจะรักคุณและให้เกียรติคุณตลอดชั่วชีวิตของผม ผมนายพวินอนันวรัตน์ขอรับคุณตรินเป็นคู่ชีวิตของผมครับผมสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามยากในยามไข้และสบายดี ผมจะรักคุณและให้เกียรติคุณตลอดชั่วชีวิตของผม คำสัตย์ปฏิญาณถูกกล่าวอย่างหนักแน่นด้วยวาจาของทั้งสองคนตรินคุณจะคุณพวินรับเป็นคู่ชีวิตของคุณไหมคุณสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขาทั้งในยามสุขและยามยากในยามไข้และสบายดีจะรักเขาและให้เกียรติเขาชั่วชีวิตของคุณหรือไม่ รับครับ ตรินพูดด้วยเสียงหนักแน่นก่อนจะหันมองหน้าคนรัก ภวินคุณจะรับตรินเป็นคู่ชีวิตของคุณไหม คุณสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขาทั้งในยามสุขและยามยากในยามไข้และสบายดีจะรักเขาและให้เกียรติเขาชั่วชีวิตของคุณหรือไม่ รับครับ ภวินตอบด้วยน้ำเสียงแห่งความสุขแล้ว ความปิติและยิ้มกว้างตอบรับคนรักหลังจากที่พิธีสมรสจบลงก็ตาม ด้วยการสวมแหวนของชายหนุ่มทั้งคู่ก่อน จะจบพิธีการด้วยการที่เจ้าบ่าวทั้งสองจุมพิตกันทุกสายตาที่มองเจ้าบ่าวทั้งสองเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ และยินดีกับงานครั้งนี้2 ปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างจบลงในวันนั้นชีวิตคู่ของตรินและภวินก็ดำเนินมาด้วยกันอย่างดีจนกระทั่งวันที่ทั้งคู่รู้ว่าตัวเองจะมีลูกรวมถึงเทลที่รู้ว่าตัวเองจะมีน้องก็ต่างพากันปลื้มปิติยินดี เย้ในที่สุดเทลจะมีน้องแล้ว เด็กชายที่เพิ่งเขาวัยอายุ6 ปีร้องออกมาอย่างดีใจ เพราะหลังจากที่เขากลับมาจากโรงเรียนพ่อวินของเขาก็บอกว่า เขากำลังจะมีน้อง เบาๆเทลอย่าไปกระแทกพ่อวินแบบนั้นเดี๋ยวจะโดนน้องในท้อง ตรินรีบปรามลูกชาย ไม่เป็นไรครับพี่ตรินเทลมาจับน้องดูไหมลูก ภวินยิ้มอย่างอ่อนโยนให้เทลหลายปีมานี้เขาดูแลเทลตลอดจนก่อเกิด เป็นความรู้สึกดีแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่คลอดเทลออกมาแต่เขาก็รักเทลไม่ต่างจากลูกของตัวเอง ได้เหรอครับ ได้ครับมาสิ รอยยิ้มของพ่อภวินทำให้เทลรู้สึกสบายใจ ที่จริงเขากลัวว่าตัวเองจะทำให้น้องที่กำลังจะเกิดเป็นอันตรายเลยแบบที่พ่อบอกเลยเริ่มจะไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ถ้าพ่อภวินบอกแบบนี้แล้ว เขาก็สบายใจขึ้นมือเล็กค่อยๆวางลงบนท้องที่ดูใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อนเล็กน้อยเพียงแค่คิดว่าด้านในนี้มีน้องของตัวเองเทลก็อดตื่นเต้นอีกไม่ได้ พ่อครับน้องจะออกมาเมื่อไหร่เหรอ น้องเพิ่งได้2 เดือนเองลูกอีกตั้ง7 เดือนเทลรอไหวหรือเปล่าคำถามของเทลทำให้ตรินกับภวินมองหน้ากันอย่างยิ้มยิ้มทำท่าทางตื่นเต้นของเด็กชายก่อนที่ภวินจะบอกออกไปอย่างอ่อนโยน ได้ครับเทลรอได้ โตขึ้นเทลจะปกป้องน้องเองภวินแอบขำกับคำพูดของเทล เทลนะยิ่งโตยิ่งตัวเล็กตอนแรกก็เป็นเจ้าเป็ดอ้อนของเขาอยู่หรอก ตอนนี้แทบจะไม่มีเค้าโครงความอ้วนหรือรูปร่างสมชายชาตรีเลยเขาเลยได้แต่สันนิษฐานว่าเทลคงจะได้คุณเน พ่อที่ตั้งท้องเทลมาเขาเคนเห็นรูปอดีตคนรักของสามีที่สามีเอามาให้ดูเป็นผู้ชายที่สวยมากสวยจนเขายังอดคิดไม่ได้เลยว่ากลิ่นมารักคนขี้เหร่แบบตัวเองได้ยังไง เก่งมากเด็กดีเราเป็นลูกผู้ชายต้องคอยปกป้องน้องที่ตัวเล็กกว่าเข้าใจใช่ไหมครับตรินลูบหัวเทลอย่างอ่อนโยน เข้าใจครับเจ้านายครับคุณหยางจงมาขอเข้าพบครับโจเดินเข้ามารายงานพอได้ยินชื่อของคนรักเก่ามีตัวเองก็ทำเอาตรินขมวดคิ้วเข้าหากันแม้ว่า เขากับหยางจงจะทำธุรกิจร่วมกันแต่เขาก็ไม่ไว้ใจอีกฝ่ายหรอกนะบอกว่าวันนี้ฉันไม่ว่าง ให้เข้ามาเลยครับคนหนึ่งปฏิเสธอีกคนอนุญาตทำให้โจ้ที่อยู่ตรงกลางได้แต่ทำหน้างงแบบนี้เขาควรที่จะฟังใครดีละแต่สุดท้ายเขาก็ได้บทสรุปเพราะดูท่าทางคนที่มีอำนาจมากที่สุด จะเป็นพวิน ทำไมต้องให้เข้ามาพี่ไม่อนุญาตวินเป็นคนเรียกพี่อเล็กมาหาเองครับ วินไปแอบคุยกับมันตอนไหนนี่มันกล้ามาคุยกับมีพี่เหรอพี่จะไปจัดการมันตอนนี้เลย พอได้ยินว่าพวินกับหยางจงยังคุยกันแบบที่เขาไม่รู้ยิ่งทำให้เขาฟิลขาดใจเย็นครับเราคุยกันแบบพี่น้อง แต่ถ้าพี่ตรินยังอารมณ์ร้อนแบบนี้วินจะไปคุยกับพี่อเล็กสองคนอีกอย่างทำตัวให้มันเป็นคนมีเหตุผลกว่านี้หน่อยครับเทลมองอยู่นะพวินรีบเตือนเมื่อเห็นเทลเริ่มมองอย่างสงสัย ก็ได้โจ้เรียกมันเข้ามา เรียกชื่อเขาดีครับพวินปรามคนรักเทลออกไปข้างนอกก่อนนะลูกพ่อไม่อยากให้คนไม่ดีมาเข้าใกล้ลูกตรินบอกลูกชายของตัวเองอย่างงอนเมียครับเทลรับคำก็เดินออกไปอย่างอารมณ์ดีเพราะนึกถึงเรื่องที่ตัวเองกำลังจะมีน้องเลย ทำให้ระหว่างทางเดินไม่ระวังสะดุดล้มหน้าเกือบฟาดกับพื้น แต่ดีที่มีแขนของใครก็ไม่รู้มารับเอาไว้ เด็กน้อยเดินดีๆหน่อยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันจะยุ่งเทลมองคนที่กำลังพูดภาษาอังกฤษกับตัวเองดีที่เขาเรียนโรงเรียนอินเตอร์เลยทำให้พอเข้าใจประโยคที่คนตรงหน้าพูดกับตัวเอง นายเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม ครับเทลขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเทลไว้เทลพูดภาษาอังกฤษตอบกลับไปแม้จะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ใช้สื่อสารรู้เรื่องงั้นก็ดีแล้วเทลคนตรงหน้าไม่ได้ยิ้มเลยแม้แต่น้อยแต่แปลกที่เขาไม่รู้สึกกลัวเลยปกติเขาเป็นคนที่กลัวคนแปลกหน้ามากชายคนนั้นพูดจบก็เดินออกไป ส่วนเทลเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเขาเดินออกไปที่สวนหลังบ้านที่ชอบไปนั่งอ่านหนังสืออย่างเช่นทุกวัน7 เดือนต่อมา Special Blood Hospital โอ้ยเจ็บโวยหือ เสียงร้องอย่างเจ็บปวดของคนที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลทำให้ผู้เป็นพ่อกับสามีถึงกับร้อนรนทำอะไรไม่ถูกวินใจเย็นนะลูกอีกเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วก้องเกียรติพยายามปลอบลูกชายเขารู้ดีว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรแต่เขาก็ยังปลอบ ใช่คนดีเดี๋ยวก็หาย โอ้ยไม่ต้องมาพูดเลยวินจะไม่มีลูกให้พี่แล้ววอวอพวินคาดโทษสามี ตอนนี้เขาเจ็บมากจนอยากให้สามีมาเป็นคนอุ้มท้องแทนเลย ญาติคนไข้รออยู่ข้างนอกนะคะ ไม่นานพวินก็ถูกพาเข้าไปในห้องคลอดที่นี่เป็นโรงพยาบาลพิเศษเลยมีหมอเฉพาะทางในการคลอดตรินเดินไปมาอยู่ด้านหน้าห้องเพราะเขาเคยเสียคนรักจากการคลอดบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งเขาเลยกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นซ้ำอีกหมอครับมีกับลูกผมเป็นยังไงบ้างครับพอเห็นหมอเดินออกมาจากห้องตรินก็รีบพุ่งตัวเข้าไปหาทันที ปลอดภัยทั้งสามคนครับ คำตอบของหมอทำให้ตรินดีใจมากที่เขากังวลอาจจะเพราะว่าพวินตั้งท้องลูกแฝดด้วยก็ได้ แต่ผ่านมาได้ก็ดีแล้วเพราะถ้าคราวนี้เขาเสียใครไปอีก ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไรครับอีกสักพักคนไข้จะถูกพาไปอยู่ในห้องพักฟื้นญาติไปรอที่นั่นได้เลยนะครับยังไงตอนนี้หมอขอตัวก่อน วินดูเด็กสองคนนี้สิเหมือนพี่เลยตรินมองลูกที่กำลังกินนมพิเศษที่มีขายเฉพาะโรงพยาบาลอย่างเอ็นดูเพราะลูกชายทั้งสองคนที่เกิดมามีเลือดพิเศษ ประเภทเอเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นแล้วการดูแลช่วงแรกเลยต้องอยู่ในความดูแลของหมอ นั่นแหละครับสิ่งที่วินกลัวไม่อยากให้เหมือนพี่ตรินเลย พอนึกถึงนิสัยของคนรักแล้วพวินก็อดถอนหายใจยาวไม่ได้ ไหนปู่ขอดูหน่อยหลานคนไหนเหมือนปู่บ้าง ก้องเกียรติพูดอย่างอารมณ์ดีแต่แล้วเขาก็ต้องหุบยิ้ม เมื่อได้ยินคำพูดของคนมาใหม่ หลานฉันไม่เหมือนนายหรอกเลือดอธิบดีธนกูลยังไงก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วพวินมองไปที่ประตูทางเข้าก็อดที่จะถอนหายใจยาวไม่ได้เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าพ่อของเขากับพ่อของตรินไม่ถูกกันนะสอเจอกันทีไรปะทะฝีปากกันตลอดเล่นเอาเขาปวดหัวทุกครั้งเลยเฮ้อ จะแรงกว่าได้ยังไงแค่คลอดออกมาก็เด็กแฝดแล้ว ตระกูลแกมีแฝดหรือเปล่า ก้องเกียรติก็ไม่ยอมขิงกลับไปทันที พ่อวินครับน้องละเทลไม่สนใจเสียงปู่ทั้งสองคนที่ทะเลาะกันเขารีบวิ่งไปดูน้องชายที่เพิ่งคลอดได้ไม่นาน น้องอยู่กับคุณพยาบาลลูกกำลังกินนมอยู่ไปดูน้องสิมือของพวินลูบหัวเทลแล้วยิ้มให้อย่างอ่อนโยนไม่นานเทลก็เดินไปหยุดยืนมองน้องที่กำลังกินนมอยู่น้องชายที่เพิ่งเกิดมาของเขาน่ามากน่ารักจนเขาอยากไปหอมแก้มแต่ก็ต้องอย่างใจไว้เพราะน้องยังเล็กมากเขาเป็นพี่ชายแล้ว ต้องดูแลน้องให้ดี น้องชายน่ารักหรือเปล่าคะพยาบาลสาวถามเด็กชายที่จ้องมองทารกในมือเธอไม่วางตา น่ารักครับเทลยิ้มกว้างรอยยิ้มของเทลทำให้ทุกคนที่อยู่นั่นอดที่จะยิ้มตามไม่ได้พวินเองก็มองภาพบรรยากาศในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์ หากชอบนิยายวายสนุกๆฟังทุกวันแบบนี้กด Subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมตติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ